ถึงเวลาของเราละ แชทบอกว่า ดูก่อนเดี๋ยวเปิดตามเหรอ ผมขออนุญาตดูดวงพวกคุณนะครับ lightfury สวัสดีครับ ขอแวะมาแจ้งกันสักหน่อยว่า ตอนนี้พวกเรามีช่องใหม่ครับ ช่องหลังเขาbois ครับ ที่จะแยกคอนเทนต์ที่ไม่เกี่ยวกับ e-sport ออกจากช่องนี้นะครับ โดยช่องหลังเขาbois ครับจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมอนิเมะและเรื่องต่างๆที่พวกเราสนใจ live stream ของน้องๆทีมงานพอดแคสต์รายสัปดาห์ทั้ง topic สบายๆและ Deep Talk และเดี๋ยวคอนเทนต์เกมม้าเนี่ยก็จะย้ายไปอยู่ช่องหลังเขาbois ด้วยเหมือนกันนะครับ ใครสนใจติดตามพวกเราในอีกด้านหนึ่งก็ฝากไปกดติดตามกันได้นะครับ ยอดเยี่ยมมากครับ ถ้าผมเปิดได้ไวก็คือดวงพวกคุณหมดแล้วนะครับ เราเริ่มจาก ยังไงกันดีก่อน ตั๋ว scout เรามี4ใบ เราต้องเปิดตั๋ว scout 4ใบก่อนไหมเนี่ยเผื่อแบบมันออกไง ทีละหนึ่งก่อนแล้วกัน ของฟรีก่อน เดี๋ยวต้องเอาให้โกชิป3ดาวเหมือนกันไม่เป็นไรหรอก2โอเค winning ticket Scarlet ตู้ฟรีไม่มา โอเค ถึงเวลาละ สัมผัสได้ถึงความเกลือเฮีย โอ้มาแล้วหนึ่ง โอ้โห2 Let's see
戦闘のもっと先、
Silent Suzuka ว่ะไอ้เหี้ย
誰も見たことがない景色へ。
โอเค ผมอะ ไม่ได้เปิดตู้ม้าตั้งแต่เริ่มเกมมาก็คือกะว่ามาเปิดตู้นี้เลยเว้ย ฉะนั้นม้าผมเนี่ยมีจำกัดเหมือนกันในการปั้น แล้วคนสุดท้ายนั่นคือ อุ้ยมี2ดาวเพิ่มมาตัวหนึ่ง มายาโนท็อปกันแล้ว โอ้ยเฮีย เย้ เชี่ยน้องรักกูอ่ะเฮียแม่งมาถึงปุ๊บจบแล้วเว้ยแชท โอ้โห ไม่มีการเสียเงิน ไม่มีการเสียเงินที่นี่ โอ้โห สมแล้วที่กูตั้งรูปโปรไฟล์ใน Discord มาครึ่งเดือน ว้าว จบแล้ว วันนี้จบแล้ว <laughs>